สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้นะคะ มีชุด สรุปหวยลาวนะคะงวดที่ผ่านมาวันที่ 14 มีชุดสรุปมีเซียนไหนเข้าบ้าง เราก็มาดูกันต่องวดนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ แนวทางนะคะหวยลาวนะคะ สูตรหวยลาว งวดที่ผ่านมานะคะผู้ชมผลที่ออกก็คือ 00 นะคะ 2588 มีเซียนใดเนี่ยเขานะคะผู้ชมก็มีข้อของพ่อเฮง สูตรของพ่อเฮงของเซียนของเอ็นเวนกับบ่เขานะคะผู้ชม กะแนวทาง ของเซียนใหม่เด่น1รอง6บ่เขาของพ่อเฮง เข้าหน่วย5นะคะ เข้า2 5ของเซียนใบนะคะ ของเซียนใบรุดนะคะ แล้วก็ชุดสรุป โค้งสุดท้ายหวยลาวเอ็นมินก็ให้เด่น1นะคะ รอง8ก็มี88นำนะคะ เซียนใบกระรุดนะคะงวดนี้ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนี่มีเขา88นี่ เด่น1รอง8นะคะ เราก็มาดูแนวทางกันต่องวดนะคะ วันที่17ตรงกับวันจันทร์นะคะ17ตรงกับวันจันทร์ สมุด บทตัวนี้ อันนี้เป็นสูตรหวยลาวนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางสูตรเลขล็อกกำลังวันนะคะ ช่วงนี้เซียนๆกับจับเลขยากในจักหน่อยเนาะนะคะผู้ชม เพิ่นก็ว่าเฮ็ดเต็มที่แล้วก็ยังบ่มาอยู่เนาะนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะ บนล่างนะคะ จับคู่6คู่เด่น6คู่เด่น เด่น0กับเด่น6นะคะ ตัวเด่น เด่น0เด่น6นะคะ จับคู่ก็ เด่น0เด่น6นะคะ ก็มี06อีกตัวหนึ่งนะคะ06 6ก็มี68นะคะ ที่เป็นตัวเด่นและ63ตัวกันนะคะ06กับ89นะคะ 3ตัวนะคะชุด3ตัว นะคะชุด3ตัวก็908นะคะ063 068นะคะทบทวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด่น0กับ6จับคู่0 8 6 8 3 9 9 6 6 3 0 3นะคะตัวกัน0689นะคะ3ตัว908 063 068นะคะผู้ชมชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเป็นแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ แล้วก็ของแต่ละเซียนนะคะผู้ชมแล้วก็เซียน มีของพ่อเฮงละเขางวดที่ผ่านมานะคะของเซียนใบ รุดนะคะสูตรหวยลาวกับบอกเขานะคะผิดพลาดประการใดท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยนะคะ เป็นแนวทางสูตรหวยลาวนะคะ ก็ รอนะคะดูรอ ตามเซียนๆเหมือนเดิมนะคะว่าเขาเอ็ดมินก็จะตามคือเขาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเลยเบิ่งเนาะนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะนะคะ